กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซียนบูมบอลเต็งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะครับผม ยังไงฝากกดติดตามช่องของเซียนบูมบอลเต็งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็แอดไลน์แอดแอดบอลแปดแปดไว้ได้นะครับ ทีเด็ดดีๆ เน้นๆ วันละหนึ่งตัวมีให้ในไลน์แอดนะครับ ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้คัดมา สี่ คู่จากฟุตบอลอังกฤษแล้วก็ฟุตบอลสเปนนะครับสองทุ่มตรงครับ แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตัน และสี่ทุ่มครึ่งครับผม เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับเชลซีครับ ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะ และก็รอบดึกครับจะเป็นศึกลาลิก้าลีกสเปนครับ เที่ยงคืนครึ่ง บาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับกาดิส และตีสองครึ่งครับ เรอัลเบติสเปิดบ้านเจอกับตราหมีแอตเลติโกมาดริดวันนี้ทัศนะของผมจะเป็นยังไงบ้างครับ เหมือนหรือตรงใจคุณผู้ชมหรือไม่นะฮะ เดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยครับ เริ่มกันที่คู่ สองทุ่มตรงนะครับ แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันครับ ฤดูกาลที่แล้วครับ วิลล่าจบเป็นอันดับที่ เจ็ด นะครับ สามสิบแปด นัด หกสิบเอ็ด คะแนนครับ ได้สิทธิ์ไปเล่นศึกฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ขณะที่ในฝั่งเอเวอร์ตันครับ ฤดูกาลที่แล้วเกือบเหมือนกันนะ เกือบจะไม่รอดครับ จบเป็นอันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางฮะ สามสิบแปด นัดมี สามสิบหก คะแนน ต้องลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้ายเลยทีเดียว และผลงานของทั้งคู่ครับ ในแมตช์เปิดฤดูกาลต้องบอกว่าแย่พอๆกันนะครับ แต่วิลล่าจะหนักหน่อย พวกเขาบุกไปแพ้นิวคาสเซิลมา หนึ่ง ประตูต่อ ห้า ขณะที่เอเวอร์ตันครับ เปิดบ้านแพ้ต่อฟูแล่มไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ รวมช่วงพรีซีซั่นด้วยนะฮะ แอสตันวิลล่าชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ ขณะที่เอเวอร์ตันชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง เหมือนกันนะครับฤดูกาลก่อนเจอกันเหย้าเยือนวิลล่าทำได้ดีกว่านะครับผม เกมเหย้าชนะ สองหนึ่ง เกมเยือนชนะ สองศูนย์ และ สี่ นัดหลังสุดครับที่ทั้งคู่เจอกันเป็นแอสตันวิลล่าชนะได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มฮะ ช่วงหลังต้องบอกว่าเอเวอร์ตัน drop ลงไปเยอะเลยจริงๆ แล้ววันนี้ตัวเจ็บก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับทางฝั่งทีมเยือนฮะ แจ็คแฮร์ริสันที่เพิ่งซื้อจากลีดส์ยูไนเต็ดมานัดนี้ก็ลงสนามไม่ได้นะครับ มีปัญหาการบาดเจ็บรวมถึงซิมุสโคแมน เดวายแม็กนิล แล้วก็เดเลอาลีด้วยนะฮะ ดึงตัวกลับมาจากเบซิกตัส รวมไปถึงอันเดรโกเมสนะครับผมที่ ดึงตัวกลับมาจากลิวนะฮะ หลังจากปล่อยยืมตัวไปฤดูกาลก่อนนะ ก็ต้องรอเช็คฟิตเหมือนกันครับว่าจะพร้อมลงสนามหรือเปล่า แต่วิลล่าเองก็ตัวเจ็บเยอะไม่ต่างกันครับผม เริ่มมาตั้งแต่เอมิลิโนบูเอนเดียก่อนเลยนะฮะลินเดอร์เดนด็อกเกอร์ ไทโรนมิง ยาคอบแรมซี่ครับผมที่พูดมาทั้งหมดนี้นี่ลงสนามไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวนะฮะขณะที่เบิร์ตทานตราโอเล่แล้วก็เลียนไบยี่ครับ เดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตนะฮะว่าจะลงสนามได้หรือเปล่า ทั้งคู่มีปัญหาในการจัดตัวผู้เล่นพอๆกันครับ วันนี้ก็คงจะได้เห็นทางด้านโอลิวัตกินนะครับผมยืนเป็นกองหน้านะฮะของแอสตันวิลล่าในวันนี้นะครับ ผู้รักษาประตูอย่างเอมิลิโนมาร์ติเนสนะฮะก็ยังคงอยู่กับทีมเหมือนเดิมนะฮะตอนแรกนึกว่าจะย้ายไปทีมอื่นแล้วนะ ยังคงอยู่นะครับ ลูก้าดีน เอสรีกองซ่า พวกนี้อยู่กันครบครับ ขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตันนะฮะ คือก็ต้องบอกว่าทีมแอบ drop ไป พอสมควรจากฤดูกาลก่อนครับ ฤดูกาลนี้ก็ยังไม่ได้เสริมอะไรเยอะครับ แต่ยังมีจอร์แดนพิกฟอร์ดนะฮะเฝ้าเสาให้อยู่ก็ถือว่าอุ่นใจครับอเล็กซ์อีโวบี้อับดุลลาดูกูเร่อิดิซ่ากานาเกนะฮะผมพวกนี้เนี่ยยังคงอยู่กับทีมเหมือนเดิมครับ ซึ่งคู่นี้ถ้าพูดถึงกุนซือนะ ส่วนตัวผมชอบอุนายเอเมรี่ของแอสตันวิลล่ามากกว่าชอนไดส์ของเอเวอร์ตันนะครับ รวมไปถึงพวกวัตถุดิบนักเตะเนี่ยแอสตันวิลล่าผมก็ยังมองว่าพวกเขามีดีมากกว่าเอเวอร์ตันอยู่เล็กน้อยเหมือนกัน แต่นัดก่อนที่แพ้นิวคาสเซิลเนี่ยบอกตรงๆนะอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่ครับ แต่การแพ้หนึ่งต่อห้าเนี่ยผมว่ามันเยอะไปสักนิดนึง แล้วก็ตัวเจ็บก็ค่อนข้างเยอะอีกด้วยนะครับ คือสภาพความพร้อมมันไม่ค่อยเต็มร้อยสักเท่าไหร่ อันนี้คือความน่ากังวลครับ ช่วงหลังเจอเอเวอร์ตันวิลล่ามีผลงานที่ดีอย่างที่บอกไปนะสี่ครั้งหลังสุดเนี่ยชนะรวด แปด ครั้งหลังสุดไม่แพ้เลยชนะ หก เสมอ สอง แต่ว่าสถานการณ์ทีมแบบนี้นะครับผมสภาพทีมแบบนี้แถมการจูนกันของผู้เล่นก็ยังไม่ค่อยที่จะเข้าที่เข้าทางกันสักเท่าไหร่เอเวอร์ตันอาจจะไม่ใช่ทีมที่น่ากลัวอะไรครับผมแต่วิลล่าเองก็ยังไม่ค่อยลงตัวนะฮะมุมเสมอมาเลยพอมีให้ได้ลุ้นอยู่บ้างครับผมมองว่าเอเวอร์ตันวันนี้ถ้ามาอุดดีๆหน่อยเหนียวเหนียวเคี้ยวๆหน่อยนะวิลล่าอาจจะไปไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะครับอัตราต่อรองครับเจ้าถิ่นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะส่วนตัวผมชอบวัดใจนะครับคู่นี้ขอวัดใจทีมเยือนเอเวอร์ตันดีกว่าผมว่าโอกาสเสมอยังพอมีนะเออไม่น่าจะแพ้ครับถ้าสภาพทีมแอสตันวิลล่าเนี่ยมันตัวเจ็บเยอะขนาดเนี้ยนะคู่นี้ผมให้อยู่รองเอเวอร์ตันแล้วกันนะครับในราคารองครึ่งลูกครับผมถัดมาคู่ที่สองครับผมสี่ทุ่มครึ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับเชลซีครับในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ฤดูกาลก่อนเนี่ยทั้งสองทีมครับจบอันดับไม่ดีเท่าไหร่นะผมว่าหลายคนน่าจะทราบนะฮะเจ้าถิ่นเวสต์แฮมจบเป็นอันดับที่สิบสี่นะครับสามสิบแปดนัดสี่สิบคะแนนขณะที่เชลซีจบเป็นอันดับที่สิบสองครับสามสิบแปดนัดสี่สิบสี่คะแนนแต่ว่าเวสต์แฮมได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับเพราะว่าเมื่อฤดูกาลก่อนพวกเขาคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกได้ปีนี้ก็ได้ไปลุยศึกยูโรปาลีกนะครับขณะที่เชลซีมือเปล่าฮะเล่นแต่บอลลีกอย่างเดียวสบายๆโดยผลงานนัดเปิดสนามครับของทั้งคู่เนี่ยจบลงด้วยการเสมอกันเหมือนกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเวสต์แฮมบุกไปเสมอบอร์นมัธแล้วก็เชลซีเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไปครับห้าเกมหลังสุดครับรวมนัด pre-season ด้วยนะฮะเจ้าถิ่นเวสต์แฮมครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองส่วนเชลซีเนี่ยชนะสองเสมอสามนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเชลซีทำได้ดีกว่าเล็กน้อยครับเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยทางสิงโตน้ำเงินครามชนะไป สองหนึ่ง นะฮะส่วนที่สนามแห่งนี้ครับจบลงด้วยการเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและถ้าพูดถึงสภาพความพร้อมของทีมวันนี้นี่ต้องบอกว่าเวสต์แฮมพร้อมกว่าเยอะนะตัวเจ็บตัวติดโทษแบนไม่มีนะครับขณะที่เชลซีเนี่ยมีตัวเจ็บเพียบเลยแต่เอาตรงๆมันก็เป็นตัวที่มันมันเจ็บอยู่ก่อนแล้วนะฮะกับตัวที่เพิ่งซื้อมาใหม่อะอย่างคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับผมอันนี้ก็เจ็บเข่านะครับผมในช่วง pre-season ครับผมก็ลงสนามไม่ได้นะเสียดายซื้อมาไม่ได้ใช้ครับเวสลีย์โฟฟาน่านะฮะรีดเจม อ่าเทรเวอร์ชอโลบาครับผมอ่าแล้วก็มีอะไรมาคัสเบติเนลลี่นะฮะไอ้พวกนี้เจ็บหมดเลยนะครับรวมไปถึงเบอร์โนบาดิเชเล่ด้วยนะฮะที่ก็ต้องรอเช็คฟิตว่าจะลงสนามให้กับทีมได้หรือเปล่า แต่ผู้เล่นที่น่าจะได้เห็นลงสนามแน่ๆวันนี้นะแล้วก็หลายคนอยากเห็นครับคือมอเสสไซเซโดนะครับผมที่จบดีลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าจะได้เห็นลงสนามมาแหละในวันนี้นะแล้วก็กองหน้าก็จะใช้เป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับผมซึ่งดูแล้วเนี่ยเล่นได้หวือหวากว่าเพื่อนนะณตอนนี้ถ้าเกิดเอ็นคูคูยังลงสนามไม่ได้นะครับแผงหลังก็ยังคงนำทัพโดยเตียโกซิวานะฮะอายุ สามสิบเก้า นี่เล่นโคตรดีเลย ขณะที่เวสต์แฮมครับผมรอบนี้วันนี้น่าจะใส่ชุดใหญ่นะเออเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยยังไงยอมกันไม่ได้นะครับไอ้พวกไซเบนรามาพาโบฟอร์นาวยารอดโบเว่นมิเชลอันโตนิโอโทมัสชูเชกอะไรพวกนี้ครับผมพร้อมลงสนามกันครบครับเพิ่มเติมคือเจมส์วอร์ดพราวนะครับผมกัปตันทีมเซาท์แฮมป์ตันฮะย้ายมาอยู่กับทีมเรียบร้อยแล้วนะย้ายมาแล้วได้เล่นฟุตบอลยุโรปด้วย อันนี้น่าสนใจนะฮะมีอาวุธในเรื่องของอลูกตั้งเตะเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับคือเอาตรงๆขุมกำลังเวสต์แฮมเนี่ยยังถือว่าสมบูรณ์สุดๆนะยกเว้นดีแคลนไรท์ตัวเดียวที่ย้ายออกไปเท่านั้นเอง และนัดนี้จะเป็นการเจอกันครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ของทั้งสองทีมด้วยนะครับเอาสถิติหน่อยไหม <laughs> เวสต์แฮมชนะ สี่สิบสาม ครับเชลซีชนะ ห้าสิบสี่ เสมอกัน ยี่สิบสาม ครั้งครับส่วนมากจบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะไม่ค่อยเสมอบ่อยสักเท่าไหร่แต่ถ้าพูดถึงการเจอกันในบ้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ลอนดอนสเตเดียมแห่งนี้ช่วงหลังๆเนี่ยขุนค้อนทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับชนะได้ สี่ ครั้งเชลซีบุกมาชนะได้ สอง ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป สอง ครั้งนะครับฤดูกาลนี้ผมว่าเชลซีคงต้อง reset อะไรหลายๆอย่างแหละเพราะว่าปีที่แล้วมันฟอร์มมันแย่ที่สุดในรอบกว่าหลายสิบปีเลยนะครับซึ่งถ้าดูจากนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยครึ่งแรกอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ครึ่งหลังนี่คือแบบโอ้ดีเลยนะคึกคักคึกคืนมากๆนะครับผมจี๊ดจ๊าดนะฮะเกมรุกน่ากลัวมากๆครับผม speed บอลก็เร็วเวสต์แฮมเองเนี่ยผมดูนัดที่แล้วยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะอืมไม่น่าเชื่อว่าขาดดีแคลนไรท์ไปตัวเดียวเนี่ยเกมยุบไปขนาดนี้หรืออาจจะเป็นเพราะนัดแรกฤดูกาลหรือเปล่ามันยังไม่เข้าที่เข้าทางอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ส่วนตัววันนี้ผมชอบเชลซีนะผมมองว่าคือด้วยความที่เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยครับต่อให้เป็นทีมเยือนเนี่ยมันก็ยอมกันไม่ได้แล้วเชลซีเองครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าศักยภาพทีมนะครับพลังเงินของเจ้าของสโมสรอีกนะทอตโบลี่แล้วก็ศักดิ์ศรีหลายๆอย่างนะผมมองว่าฤดูกาลนี้เชลซีมานะคงไม่แย่เหมือนปีที่แล้วนะครับอัตราต่อรองบุกมาต่อชิวๆด้วยเนื่องจากปีที่แล้วนี่ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะต่อแค่ปอปอครับผมว่ามีโอกาสบุกมาชนะได้อยู่นะ ถึงแม้ว่าตัวผู้เล่นที่เจ็บมันจะเยอะสักหน่อยนะครับแต่ว่าไอตัวที่มันจำเป็นจำเป็นอ่ะมันลงสนามได้หมดนะครับวันนี้ไม่น่ามีปัญหาและอยากให้จับตานิโคลัสแจ็กสันด้วยนะครับตัวนี้ซื้อจากเบียร์ริวมาผมว่าเล่นดีเลยครับเหมาะกับฟุตบอลอังกฤษมากๆครับผมเชื่อว่าเชลซีวันนี้จะบุกมาเก็บสามแต้มที่ลอนดอนสเตเดียมได้นะครับต่อเชลซีราคาปอปอครับผม คู่ถัดมาครับผมเปลี่ยนไปดูศึกลาลิก้าลีกสเปนกันบ้างครับเที่ยงคืนครึ่งบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับกาดิสนะครับแชมป์เก่าบาร์เซโลนานะครับผมนัดนี้จะได้เล่นในคัมป์นูเป็นนัดแรกของฤดูกาลด้วยนะฮะหลังจากที่นัดที่แล้วครับผมเปิดสนามด้วยการบุกไปทำได้เพียงแค่เสมอเกตาเฟ่แบบสุดจืดนะฮะศูนย์ประตูต่อศูนย์ขณะที่กาดิสครับเปิดสนามสวยนะเปิดบ้านเอาชนะอาราเบสไปได้ในนัดแรกครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ครับรวมช่วงพรีซีซั่นด้วยนะฮะบาร์เซโลนาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนกาดิสนี่ชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับฤดูกาลก่อนเจอกันเย่าเยือนสองนัดครับบาร์เซโลนาเก็บได้หมดนะฮะแบบไม่เสียประตูด้วยเกมเยือนชนะ สี่ศูนย์ ครับเกมเย่าที่คัมป์นูแห่งนี้เอาชนะได้สองประตูต่อศูนย์ส่วนสภาพความพร้อมของทั้งคู่นะครับบาร์เซโลนาวันนี้ฮะจะไม่มีนักเตะใหม่อย่างอินิโกมาติเนสนะที่เพิ่งซื้อจากแอตเลติกบิลบาวนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อรวมถึงโรนัลด์อาราโฮนะครับผมก็เจ็บเมื่อแมตช์ที่แล้วนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะวันนี้ก็จะลงสนามไม่ได้ขณะที่กาดิสครับผมเซอร์กิโอกวาเดโอล่านะฮะไบรอันโอคัมโปแล้วก็วิกเตอร์ชูสนะครับรวมไปถึงฮอเก้เมเร่นะฮะสี่ตัวนี้เจ็บครับแบบลงสนามไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามองถึงสภาพทีมโดยรวมครับถือว่าไม่มีปัญหานะฮะไอตัวที่มันควรต้องลงได้อย่างโรเจอร์มาร์ตี้รูเบนอัลคาราสอะไรพวกเนี้ยมันยังลงสนามได้อยู่นะฮะผมก็ไม่มีปัญหาอะไรขณะที่บาร์เซโลนาครับสามประสานเกมรุกก็น่าจะเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เปดรีแล้วก็ทางด้านของลามินยามาลนะฮะอันนี้เป็นนักเตะที่แบบบาร์ซ่าเขาพยายามจะปลุกปั้นเต็มที่เลยนะเดี๋ยวดูซิวันนี้จะแจ้งเกิดได้หรือเปล่านะครับแน่นอนครับถ้าพูดถึงความได้เปรียบเสียเปรียบครับบาร์เซโลนาศักยภาพทีมเหนือกว่าครับได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยและวันนี้จะเป็นนัดประเดิมสนามในคัมป์นูอีกตั้งหากสิ่งเดียวที่บาร์เซโลนามีปัญหาคือชาบี้เฮอร์นันเดสนะครับวันนี้ติดโทษแบนฮะจะไม่ได้ลงคุมเกมข้างสนามเท่านั้นเองนะแมตช์ที่แล้วนี่โดนใบแดงนะครับผมไล่ขึ้นไปดูเกมบนอัฒจันทร์นะครับโวยเยอะไปหน่อยแล้วเป้าหมายของกาดิสฤดูกาลนี้ครับไม่มีอะไรมากนะกุนซือเซอร์กิโอนี่เคยให้สัมภาษณ์ช่วงก่อนเปิดฤดูกาลมาแล้วนะครับว่าพวกเขาต้องอยู่รอดในลาลิก้าลีกสเปนให้ได้ในฤดูกาลนี้นะครับคือปีก่อนเนี่ยต้องดิ้นรนหนีตายนะฮะวันนี้เจอบาร์เซโลนาไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับเกมรับต้องเหนียวแน่นไว้ก่อนแล้วบาร์ซ่าเนี่ยดูจากแมตช์ที่แล้วนะฮะก็ต้องบอกว่าเกมรุกยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ครับการจ่ายบอลการประสานงานสวยๆที่บาร์เซโลนาเคยมีฮะมันยังขาดขาดกันเกินอยู่วันนี้ถึงแม้ว่าได้เล่นในบ้านก็ตามแต่นะแต่การที่ไม่มีชาบี้ลงกำกับเกมข้างสนามผมว่าน่าจะมีผลพอสมควรเลยแล้วบาร์เซโลนาเองก็ยังไม่ได้ทำให้ผมเห็นนะว่าพวกเขาเนี่ยแบบจูนทีมกันติดแล้วหรือยังนะครับอัตราต่อรองแพงด้วยครับลูกครึ่งควบสองนะกาดิสเองเนี่ยทรงบอลดีนะถ้าดูจากแมตช์ที่แล้วที่ชนะอาราเบสมาได้นะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะถ้าไม่โดนเร็วนะฮะไม่จังหวะเข้าล็อกจริงๆผมว่าบาร์ซ่าไม่น่าจะยิงเกินนะวันนี้ผมเชื่อว่ากาดิสน่าจะแพ้แบบเฉือนๆนะครับอัตราต่อรองลูกครึ่งควบสองนะลุ้นเสียครึ่งกินเต็มนะครับคู่นี้ผมวัดใจเลยนะยังไงอยากตามก็ตามมาแล้วกันรองกาดิสนะครับราคาลูกครึ่งควบสองครับ และคู่สุดท้ายครับเวลาตีสองครึ่งเรอัลเบติสเปิดบ้านเจอกับตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับนัดแรกครับเบติสเนี่ยฟอร์มสดนะฮะบุกไปชนะบียาร์เรอัลได้สองต่อหนึ่งขณะที่แอตมาดริดครับก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะกรานาดาไปได้สามประตูต่อหนึ่งเช่นกันโดยผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ครับรวมช่วงพรีซีซั่นนะฮะเบติสครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองส่วนแอตมาดริดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับแต่ฤดูกาลก่อนเจอกันนี่แอตมาดริดกดเย่าเยือนนะเกมเยือนชนะ สองหนึ่ง เกมเหย้าชนะ หนึ่งศูนย์ นะฮะสี่นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับผมแอตมาดริดเอาชนะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับผมแต่วันนี้ตามีต้องบอกว่าตัวเจ็บเพียบนะครับผมโกเก้ชอเฟลิกนะฮะผมอ่าแล้วก็กองหลังไอ้อะไรล่ะโฮเซ่มาริกิมิเนสนะกองหลังอุรุกวัยก็เจ็บนะครับรวมไปถึงทางด้านของอ่าคอเรอานะฮะก็ยังต้องรอเช็คความฟิตนะจากปัญหาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับขณะที่เบติสครับค่อนข้างสมบูรณ์ฮะไม่มีนาบิลเฟเคียกับวิลเลียมคาวาโยซึ่งเอาตรงๆก็ไม่ใช่ แหมจะพูดว่าไม่ใช่ตัวหลักก็ไม่เชิงนะแต่เอาเป็นว่าแมตช์ที่แล้วไม่มีวิลเลียมคาวาโยพวกเขาก็เล่นได้ไม่มีปัญหาอะไรนะแล้วก็ตัวที่เสริมทัพเข้ามาก็ดีด้วยเล่นดีฤดูกาลเนี้ยผมพูดเลยเบติสเนี่ยเสริมตัวโคตรน่ากลัวเลยโดยเฉพาะแผงเกมแดนกลางเกมรุกนะเขาเล่น สี่สามสาม กองกลางจะเป็นควิโดโรดิเกสอิสโกมาร์คโรชานะฮะกลางถือว่าแน่นนะสามเกมรุกเป็นลุยส์เอนริเก้บอคาอิเกลเซียสแล้วก็อโยเซ่เปเรสนะครับผมซึ่งนัดที่แล้วก็เล่นดีมากๆขณะที่ทางฝั่งของแอตมาดริดนะครับวันนี้ก็แน่นอนครับคู่หน้าจะเป็นอองตวนกริสมันกับอัลวาโรโมราตาชัวร์ๆนะฮะตรงกลางก็จะได้เห็นพวกโรดริโกเดอพอฮะกองกลางอาร์เจนไตน์ฮะลงกำกับเกมแดนกลางกับพวกยานิคาราสโกแล้วก็โทมัสเลอมาวันนี้อีกหนึ่งความน่าสนใจคือกึ๋นของกุนซือทั้งคู่ครับเบติสนี่เป็นกุนซือครัวเท่าฮะอย่างมานูเอลเปเยกินีส่วนแอตมาดริดครับเป็นกุนซือจอมโหดครับอย่างดิเอโกซิมิโอเน่แต่วันนี้เล่นบ้านเบติสนะครับต้องบอกก่อนครับไม่ใช่งานง่ายแน่นอนของแอตมาดริดซึ่งจริงอยู่ครับสถิติของแอตมาดริดช่วงหลังกับการเจอเบติสเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีต้องบอกว่าดีดีมากๆเลยดีกว่าเออยี่สิบสามเกมหลังสุดที่เจอกันเบติสชนะได้แค่นัดเดียวเอาอย่างนี้ละกันนะฮะแต่ว่าวันนี้เบติสเล่นในบ้านนะอ่าแล้วก็ฟอร์มนัดที่แล้วผมว่าก็โอ้ใช้ได้เลยอ่ะเกมเยือนบุกไปชนะ ทางด้านของ บี อาร์ เอล ผมว่าไม่ธรรมดาซึ่งผมก็ดูอยู่ด้วยนะแล้วก็แมตช์ที่แล้วผมก็ทัศนะให้เบติสไปด้วยนะครับซึ่งก่อนที่จะฟันธงว่าใครจะชนะจะแพ้นะนิสัยของแอตมาดริดเนี่ยเวลาเล่นเกมเยือนครับมักจะชนะเฉือนๆนะฮะไม่ค่อยยิงเยอะส่วนใหญ่นะ ศูนย์ศูนย์ หรือไม่ก็ชนะ หนึ่งศูนย์ ผมเห็นสกอร์นี้บ่อยมากๆเลยซึ่งผมว่ามันก็น่าจะเกิดขึ้นอีกครั้งในวันนี้นะคู่นี้ผมวางไว้ก่อนเลยว่าสกอร์ต่ำแน่ๆนะครับส่วนจะเชียร์ทีมไหนเนี่ยถ้าดูจากปัจจัยหลายๆอย่างแล้วเนี่ยส่วนตัวผมชอบเบติสนะผมว่าเบติสไม่ อืมมันก็ยังมีมุมเสมอเยอะพอสมควร ตัดสินใจลำบากครับคู่นี้เอาเป็นว่าบินหลักให้อยู่ที่สกอร์ต่ำละกัน แต่ถ้าอยากจะเชียร์ใครก็เชียร์เบติสเจ้าถิ่นละกันนะ ราคารองครึ่งลูกนะครับลุ้นเสมอได้อยู่ครับอ่ะสองบินย้ำอีกทีนะครับ อยู่สกอร์ต่ำครับ เน้นๆนะฮะแล้วก็บวกด้วยอยู่เจ้าถิ่นเบติสราคารองครึ่งลูกนะครับและทั้งหมดนี้คือ สี่ คู่ของฟุตบอลวันอาทิตย์นะครับ มาทวนอีกสักครั้งหนึ่งนะ คู่แรกผมให้อยู่รองเอเวอร์ตันราคาครึ่งควบลูกนะครับ คู่ที่ สอง อยู่ต่อเชลซีครับราคาปอปอคู่ที่ สาม อยู่รองกาดิสราคาลูกครึ่งควบ สอง และคู่ที่ สาม ครับเน้นไปที่สกอร์ต่ำเป็นหลักครับ แล้วก็พ่วงด้วยเชียร์เบติสเบาๆในราคารองครึ่งลูกนะครับ สี่ คู่ ห้า บินฝากไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าใครอยากได้แบบว่าเน้นๆจากผมแค่ หนึ่ง บิน แอดไปขอได้เลยที่ ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปด นะครับ ผมจะพยายามคัดของดีๆเอาไว้นะ ดู line up ดูอะไรให้เสร็จสรรพแล้วก็ส่งให้คุณคุณท่านๆใน ไลน์ แอดนะครับ แอดไว้ได้นะ ไม่เสียหลายนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ